อ๋อ
สวัสดีค่ะกระแตป่าค่ะ จากรายการอารมณ์เสียค่ะ
ซื้อไป
สวัสดีค่ะ
เลย
น้องนกสาริกาจากอารมณ์ดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม2ค่ะ เรามาในงานขายสินค้า sport fishing นะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ที่เซ็นทรัลเพื่อตอบแทนลูกค้าที่มาใช้บริการของห้างเซ็นทรัลของเรานะคะ วันนี้นะคะกระแตป่าอารมณ์เสียจะพาไปดู กระติกน้ำนะคะอิกลูค่ะ เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ไปดูบริหารงานโดยคุณเกรซนะคะ
มีของใช้แบบเยอะแยะมากมายข้างในนะคะ
ไปดูว่าคุณเกรซที่นำเข้าอิกลูกระติกน้ำที่ดีเลิศมาก จากสหรัฐจะสวยงามและสินค้าน่าดูขนาดไหน ตามเข้าไปดูในงานได้เลยค่ะ
ค่ะ
มีส่วนลด